ไปดู เจ๊อ๋อ เจ๊อ๋อเป็นใครพี่ไม่คุ้นเคยนะ
เจ๊อ๋อ เจ๊อ๋อ90 ล้านไงคะ
คือใครเหรอ
คนที่ถูกลอตเตอรี่15 ใบงวด1พฤศจิกาปี61ตอนนั้นเป็นข่าวฮือฮาเลย
61 อ๋อตอนนั้นพี่ไม่ได้ทำข่าว
ตอนนั้นเป็นข่าวฮือฮาข่าวใหญ่15 ใบเป็นเงินสูง90 ล้านแล้วก็ตอนนั้นมันจะมี เกร็ดชีวิตของเจ๊อ๋อก็คือเจ๊อ๋อก็จะมีหนุ่มๆเข้ามาชอบมีสามีคนที่1คนที่2แกก็เล่าเนี่ยค่ะ คือแกเป็นหญิงร่างท้วมใจดีอารมณ์ดีคุยสนุกชอบทำบุญชอบบริจาคให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้
แล้ว
แต่เจ๊อ๋อเนี่ยจริงๆแล้วเป็นลูกชาวไร่ชาวนาซึ่งทุกวันนี้ไม่เคยลืมกำพืชของตัวเองนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเศรษฐีนีไปแล้วเนี่ยค่ะ ล่าสุดนักข่าวไปตามชีวิตเจ๊อ๋อไปถามเรื่องชีวิตคู่ด้วยว่าตอนนี้เจ๊อ๋อเป็นยังไงบ้างสมหวังหรือยัง
เอาไปอยู่ในไร่มันเหรอ
มาเลยค่ะเด้อ
ใช่ค่ะก็คือยังคงครองตัวเป็นสาวโสดแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับลูกกับหลานตามฉบับแบบฉบับของตัวเองไร่มันสำปะหลังที่อำเภอโนนสะอาดอุดรธานีเจ๊อ๋อไปรับจ้างเสียบมันไปปลูกมันที่ไร่ของอดีตหลานสะใภ้หลานสะใภ้นี่เป็นเจ้าของไร่มันนะคะเจ๊อ๋อไม่ใช่นะเจ๊อ๋อคือคนไปรับจ้าง
ไม่แล้ว90 ล้านไปไหน
ได้ค่าแรงวันละ300 บาท
ฮะ
ก็แกก็คง ยังมีอยู่บ้างนั่นแหละค่ะแต่แกบอกว่านี่คือวิถีชีวิตของแกนี่คือชีวิตของแกค่ะและที่เห็นเมื่อกี้ก็คือกินลาบก้อยปรุงด้วยตัวเองนี่เป็นอาหารที่ชอบ
อาจารย์เจษฎาเพิ่งเตือน อย่าไปคิดว่าเฉพาะเนื้อหมูนะที่ห้ามกินดิบ มันมีความเสี่ยงเรื่องพยาธินะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
น้องเขาเจ้าของไร่น่ะคนงานเขาบ่มีบ่หลายเขาเลยไปขอร้องให้มาเสียบมันซอยค่ะโอ้ยทำตลอดตั้งแต่เด็กแล้วค่ะไอ้ตัดอ้อยเสียหญ้าอ้อยปลูกมันดำหน้าเกี่ยวเข่าเลี้ยงควายชอบที่สุดเลยเลี้ยงควาย
จะเอาค่าแรงด้วยใช่ไหมเสียมัน
โอ้ย300เหรอครับค่าแรงขั้นต่ำเอาไปให้หลานไว้ไปโรงเรียนค่ะอันนี้มันเหนื่อยปกติอยู่แล้วในการทำงานทำไร่ทำนาคือมันเหนื่อยเป็นปกติอยู่แล้วมันก็เป็นธรรมดาของชาวไร่ชาวนาเนาะก็เบาลงค่ะ
จากงวด
จากซื้อหลักแสนตอนนี้เหลือหลัก พันหลักหมื่นสองร่องนะเมื่อกี้สองร่อง น่าจะอยู่ที่ประมาณ70ต้นหรือว่า78 79เนี่ยค่ะ
นี่ เห็นบอกว่า ต้องการจะยังไงนะน้องไบร์ท คือเงินที่ถูกหวยใช้หมดแล้วแต่เงินเจ๊อ๋อไม่มีวันหมดเพราะมีเงินของสามีชาวต่างชาติ
ที่ป่วยเสียชีวิตไปแล้วคือก็ไม่รู้ว่าเจ๊อ๋อแกพูดเล่นหรือเปล่าว่า90 ล้านแกหมดแล้วอะค่ะ
อ้าวเหรอ
เพราะว่า
ไม่รู้นะ
ค่ะเพราะแกบอกว่าแกคือแก300 บาทต่อวันที่แกได้เนี่ยแกเอาไว้ให้หลานไปโรงเรียนไอ้เงินเก็บของแกแกไม่อยากใช้แกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากเอาเงินเก่าเก็บมาใช้เพราะอยากจะใช้ลองใช้เงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ อันนี้เห็นนักข่าวส่งเข้ามาผมก็ไม่รู้หรอกน้องไบรท์ไปรับจ้างเสียบมันเหรอ
ได้วันละ300
อ่ะ